สวัสดีค่ะ จากครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูปลา นี่ปลาตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ ปลาอะไรคะเนี่ย ใช่ปลาสร้อยไหม ปลาแบบนี้นะคะจะมีก้างเยอะ เราก็นำมาบั้งให้ถี่ๆนะคะ แล้วก็จะมีพริกแกงเผ็ดนี่จ้า แล้วก็ใบกะเพรานะคะ วันนี้สมพรจะนำปลามาทอดก่อนนะคะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเลย ทอดปลาให้กรอบนะคะ วันนี้สมพรจะทำเมนูปลาทอดคลุกพริกแกง นี่นะคะ ปลาตัวเล็กๆ นำมาบั้งให้ถี่ๆนะคะ ก้างจะเยอะนิดนึง นี่จ้า ตั้งกระทะเอาน้ำมันให้ร้อนๆเลยนะคะ ปลาจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ นี่นะคะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว เราก็ใส่ปลาลงไปเลย ใส่ทีเดียวหมดเลยนะคะ หกเจ็ดตัวนะคะเพื่อนๆ นี่เลยจ้า ทอดให้กรอบๆ กินอร่อยนะคะ ตัวเล็กนะคะ สมพรก็เคยนำมาทอดหลายครั้งแล้ว วันนี้ก็จะนำมาแกง ก็คือคลุกเคล้ากับพริกแกงเผ็ดนะคะ นี่นะคะ เราก็ให้เหลืองแล้วเราค่อยกลับนะคะ นี่จ้า ค่อยๆแซะๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ กลิ่นหอมนะคะ ทอดเฉยๆราดน้ำปลาก็อร่อยนะคะ ยิ่งมีน้ำพริกแดง น้ำพริกกะปิจิ้มอร่อยมากๆเลย สำหรับปลาตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ นำมาทอดให้กรอบๆนะคะ ว้าว นี่ ทอดให้เหลืองเลยนะคะ เราก็ทอดไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเปิดไฟแรงนะคะ ค่อยๆทอดไปใจเย็นๆ ของอร่อยต้องใจเย็นๆนะคะ นี่จ้า นี่นะคะ เราก็ได้ปลาทอดกรอบๆแบบนี้นะคะ เราก็ตักออก แล้วก็นำมาพักไว้ก่อนนะคะ นี่จ้า เหลืองแล้วนะคะ อันนี้อยากให้กรอบเยอะเราก็ทอดให้เหลืองกว่านี้นะคะ แต่นี้ก็ได้แล้วแหละเนี่ย เมนูง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ตักออกเลยค่ะ แล้วก็ปิดไฟนะคะ ตักใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ นี่จ้า เราก็นำไปพักไว้ก่อน เราจะมาเจียวเครื่องแกงเผ็ดให้หอมนะคะ นี่จ้า เราก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่พริกแกงลงไป นี่นะคะ เติมน้ำไปนิดนึงก็ได้นะคะ มันจะแห้งไปนิดนึง ผัดเครื่องแกงให้หอมก่อน เราจะมาปรุงรสกันก่อนเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ผัดพริกแกงให้สุก แล้วก็ปรุงรสไปเลยนะคะ ก็จะมีรสเค็ม ตามด้วยหวานนิดนึง นี่จ้า ผัดให้หอมเลยนะคะเพื่อนๆ เราจะไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ ใส่น้ำเยอะเดี๋ยวเวลาเราเอาปลาลงไปคลุกปลาจะไม่กรอบนะคะ นี่เราก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ปรุงรสตามที่เราชอบเลยนะคะ เผ็ดนิดหวานหน่อยอร่อย นี่จ้า พริกแกงนี้จะเผ็ดนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ชอบหวานมากเราก็ใส่มากนิดนึง ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ นี่เลยเราก็ผัดแบบนี้นะคะ นี่ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็นำปลาลงไปเคล้าเลย อันนี้ก็จะเป็นผงปรุงรสนะคะ ใครไม่ที่ไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ นี่จ้า ใส่ใบกะเพราลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยปลาที่เราทอดไว้นะคะ นี่เลยผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ จะเผ็ดเผ็ดหวานนิดนึง เค็มหน่อยนึงนี่นะคะ คลุกเคล้าให้ทั่วเลย อร่อยมากเลยนะคะ นี่ พริกแกงอันนี้ก็จะเผ็ดเผ็ดหวานหวาน ปลาก็จะกรอบๆนะคะ ปลานี้ถึงจะมีก้างเยอะแต่เวลาเราบั้งแล้ว ทอดกรอบแล้วนะคะ จะแกะแล้วก็กินง่ายด้วยนะคะ นี่จ้า เสร็จแล้วนะคะ ไปเลยจ้า เราไปตักใส่จาน กินกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยนะคะ นี่จ้า เราก็ได้ปลาทอดกรอบคลุกพริกแกงนี่นะคะ ปลานี้จะกรอบนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีรสเผ็ด ก็เชิญเพื่อนมากินด้วยกันจ้า ใครชอบเมนูนี้บ้างเอ่ย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ก็เอาไว้พบกันใหม่ในเมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ